ความคุมโทนกับแคปชั่นสื่อรักยูพิงค์เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ดีต่อใจชาวชิปจริงๆเลยค่ะคู่นี้ยูพิงค์มาค่ะทุกคนจะพาขยี้ความชัดเจนคู่นี้กันดีกว่าค่ะเมื่อฝ่ายชายอัพรูปผ่านโซเชียล ด้วยเสื้อสีขาวพร้อมระบุแคปชั่นถึงใครบางคนหรือเปล่าระบุไปว่ามีคนเคยบอกกับเธอหรือยังว่าเธอน่ารักพร้อมกับหัวใจสีชมพู3ดวงดูค่ะทุกคนทางด้านนางเอกสาวของเราก็อัพภาพเสื้อสีขาวเช่นกันเรียกว่าคุมโทนเห็นๆกันเลยค่ะและแคปชั่นชวนให้สื่อถึงใครคนนั้นไปอีกเช่นกันค่ะว่า Call out my name ซึ่งแปลออกมาเป็นภาษาไทยได้คร่าวๆว่าโทรออกชื่อฉันอะไรประมาณนั้นล่ะค่ะทุกคนชิปเองเขินเองเลยเราทุกคนคิดเห็นอย่างไรคะมันใช่เหมือนที่เราคิดกันใช่ไหมคะคุณยูโรมาแคปชั่นว่ามีคนบอกกับเธอหรือเปล่า ว่าเธอน่ารักคุณพิงก็ตอบกลับไปว่าโทรออกเป็นชื่อฉันชัดเจนรู้เรื่องค่ะคุณยูพิงค์น่ารักไม่ไหวคู่นี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะ